สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในคลิป แนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคมนะครับสำหรับฮานอยปกติ ยังขี้เหร่อยู่นะครับผมก็แปลกใจ10แต้มไม่มาศูนย์2วันติดถ้ามาศูนย์วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่ได้เด่นสุดเด่นไม่ได้เอาศูนย์ครับวันนี้เด่นสุด7ครับ แปลกเหมือนกันศูนย์ทำไมไม่มา ก็ฟังเสร็จถ้าชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ฮานอยปกติออก 18 นาฬิกาเนาะก็ วันนี้เด่นสุด7ครับ มันจะทะลึ่งศูนย์มาบนล่างนะ เด่นสุด7ครับ07ครับ27ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงคือช่วงหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ37ครับ47ครับ87ครับ ไม่ทาครีมนี่ผิวขาวโพลนเลยปกติไม่ชอบทาต้องทาครับ มันไม่ทาไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่าไปลุย ไปคุกโคลนที่ไหนมาขาวหมดนะ100มา2ครับ100มา2ตอนนี้อะไรเดินอยู่แป๊บนึงนะครับ48 48 47 47 47เดิน4774เดินนะ4774เดินหรือจะเอา100มา4ดี247อะไรกันงั้นนะ <laughs> ครับก็ลุ้นกันเนาะสำหรับฮานอยปกติครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับแล้วก็ตอน 18:30 น.มาลุ้นกันแล้วกันครับ รวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับผมสวัสดีครับ